ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลินอาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูกตอนที่เก้าสิบห้าผีอดอยากกลับชาติมาเกิด ขนมเปี๊ยะไส้น้ำตาลทรายแดงนี้ทำให้เจินเจินรู้สึกอยากกินแต่ทำอย่างไรได้ในเมื่อกัวเซียนเฉียวเก็บเอาไว้กินคนเดียวเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่แบ่งให้ยังดีที่มีพี่เถี่ยตั้น เมื่อเจินเจินวิ่งไปหาเถี่ยตั้นเขาก็ป้อนขนมมันปูกรอบใส่ปากเจินเจินทันที น้องสาวของเขาเขาตามใจเองก็ได้ อาหวันน้าสะใภ้กับน้องๆมาแล้วลุงใหญ่ส่งเสียงเรียกไปทางห้องของอวีซง ในบ้านมีลูกๆอยู่แต่ลุงใหญ่กลับเรียกหวีวันเพียงคนเดียวเห็นได้ชัดว่าเขาให้ความสำคัญกับเธอ ข้ามาแล้วอวีวันพันแผลให้อวีซงรอบสุดท้ายและใช้แรงผูกปลายผ้าพันแผลเข้าด้วยกันเธอผูกแน่นจนอวีซงถึงกับหายใจเฮือก อวีวันเก็บห่อผ้าและเดินออกไปยังโถงกลางบ้านเพื่อทักทายแม่ลูกทั้งสามน้าสะใภ้น้องเยเว่น้องเฉียว กัวเซียนเฉียวสนอกสนใจแต่ขนมเปี๊ยะไส้น้ำตาลทรายแดงนี้ได้แยแสอวีวันแม้แต่น้อย กลับเป็นตู้จินฮวาและกัวเซียนเยวที่หันไปมองเมื่อได้ยินเสียงของอวีวันเมื่อเห็นเธอทั้งสองต่างตกตะลึงจนลูกตาแทบถลนออกมาอวีวันเก็บกวาดเศษซากที่เหลือจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเธอสวมเสื้อผ้าซึ่งดูธรรมดาเป็นที่สุดผมก็รวบเอาไว้อย่างเรียบง่ายแม้แต่ปิ่นปักผมแบบนี้ยังไม่มีเธอใช้เพียงปิ่นไม้ธรรมดาที่ซื้อมาจากแผงขายของก็เท่านั้น เธอแต่งตัวธรรมดาเสียยิ่งกระไรหากเป็นสตรีคนอื่นคงไม่มีผู้ใดอยากมองเป็นแน่ทว่าเสื้อผ้าชุดนี้บังเอิญไปอยู่บนร่างอวีวัน สุขุมสง่างามเยือกเย็นตู้จินฮวาพยายามสรรหาคำศัพท์ซึ่งร่ำเรียนมาจากบ้านน้องเขยมาใช้แต่กลับไม่มีคำใดเพียงพอที่จะพรรณนาความงามของดารุณีผู้นี้ได้ นางจะไปเป็นเด็กสาวชาวบ้านธรรมดาไปได้อย่างไรกันเห็นชัดๆว่าเดินออกมาจากภาพเขียน ตู้จินฮวามักโอ้อวดว่าตนเห็นโลกมามาก แต่นางกลับไม่เคยเห็นสตรีใดมีลักษณะโดดเด่นเช่นนี้หากกล่าวถึงองคาพยพบนใบหน้าอวีวันก็มิได้นับว่าบรรเจิดเลิศล้ำที่สุดแต่องค์ประกอบเหล่านี้กลับรับกับดวงหน้าขาวผ่องไร้ที่ติเป็นอย่างดีเป็นใบหน้าที่ผู้ใดพบเห็นก็ต่างรู้สึกสบายตา กัวเซียนเยเว่จำอวีวันไม่ได้แต่ตู้จินฮวากลับมีภาพจำเลือนรางของเด็กผิวซีดผอมแห้งแรงน้อยมิได้ดึงดูดสายตาเพียงนี้ หรือจะจริงดังว่าสตรีเพศเมื่อเติบโตขึ้นก็จะงดงามขึ้น ที่ผ่านมาตู้จินฮวาคิดว่าบุตรสาวของนางเป็นเช่นนั้น นางรู้สึกว่าบุตรสาวเติบโตขึ้นประหนึ่งสตรีชั้นสูงจากเมืองใหญ่บัดนี้นางเริ่มไม่แน่ใจแล้ว แม้ว่าจะมิอาจยอมรับได้เต็มมอกแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าอวีวันเช่นนี้กัวเซียนเยวก็มิอาจเทียบได้จริงๆไม่มีอาภรณ์หรือเครื่องประดับอันใดมีเพียงใบหน้าและและรูปร่างที่งดงาม ท่านน้าสะใภ้อวีวันยิ้มพลางกล่าวทักทายอีกครั้งหนึ่ง ตู้จินฮวาจึงได้สติกลับมา เมื่อเห็นว่าอวีวันมองนางอย่างใจกว้างจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจเด็กคนนี้เมื่อก่อนไม่พูดกับใครด้วยซ้ำไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้ว อาหวันป้าจางมาหน้าบ้านบ้านข้าไม่มีโหลเหลืออยู่แล้วอยากจะดงผักสักหน่อยบ้านเจ้ามีหรือไม่ พวกเขาสามารถขุดพืชผักที่อยู่ในดินขึ้นมาได้แล้วแม้ว่าจะไม่มากแต่ก็ไม่สามารถกินหมดภายในวันสองวันนี้ป้าจางกลัวว่าผักจะเน่าเสียก่อนจึงจะนำไปทำเป็นผักโดง มีมีป้าจางท่านรอสักครู่ข้าจะไปหยิบให้อวีวันไปหยิบไหสะอาดสองใบจากในครัวออกมาป้าจางพอหรือไม่ถ้าไม่พอละก็ในบ้านยังมีอีก พอแล้วแล้วป้าจางรับไหสองใบมาเมื่อเหลือบไปเห็นนางตู้ก็กล่าวว่านี่คือ กัวเซียนเยเว่และกัวเซียนเฉียวเข้าไปเก็บของในห้องแล้วบัดนี้ที่โถงกลางเหลือเพียงนางตู้ อวีวันกล่าวว่าน้าสะใภ้ข้า ป้าจางอยากถามว่าแม่เจ้ามิใช่คนนอกพื้นที่หรอกหรืออีกทั้งครอบครัวก็ล้วนจากไปหมดแล้วจะไปมีน้าสะใภ้ได้อย่างไรกัน แต่เมื่อป้าจางมองเห็นนางชัดๆก็จำอีกฝ่ายได้อ๋อน้องสะใภ้ของอาเซียงหรอกหรือ อาเซียงคือชื่อเล่นของป้าสะใภ้ใหญ่ ผ่านมาตั้งหลายปีใหญ่ไม่เปลี่ยนเลยเล่ายังดูอ่อนเยาว์เหมือนเดิมป้าจางกล่าวอย่างสุภาพ เดิมทีตู้จินฮวาก็มิได้สนใจนางแต่เมื่อได้ยินคำเยินยอเช่นนี้บนใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มขึ้นมาเป็นท่านพี่จางสินะข้าก็ว่าช่างคุ้นตายิ่งนักเชิญนั่งด้านใน ป้าจางยิ้มพลางโบกมือไม่นั่งนั่งข้ายังต้องกลับไปดงผักที่บ้านข้าไปก่อนละ หลังจากนั้นบรรดาเพื่อนบ้านคนแล้วคนเล่าก็ทยอยกันมายืมเครื่องครัวทุกคนที่ได้เห็นตู้จินฮวาก็ต่างอดกล่าวยอนางนี้ไม่ได้ ทุกคนกล่าวเช่นนั้นตามมารยาทก็จริงหากแต่ตู้จินฮวาดูแลผิวพรรณเป็นอย่างดีนั้นก็ไม่ใช่เรื่องโกหกเมื่อใดที่นางไม่มีอะไรทำก็จะเข้าเมืองไปนวดหน้าด้วยเสวียวาเกาผิวของนางนั้นนุ่มนวลประหนึ่งไข่ต้มปอกเปลือกเลยทีเดียว มิใช่ว่านางโอ้อวดในหมู่บ้านโดยรอบนี้จะหาใครดูอ่อนเยาว์และสสวยเท่านางได้ไหม จวบจนนางเจียงเดินเข้ามา ตู้จินฮวาถึงกับตบหน้าตัวเองเบาๆเมื่อสิบปีก่อนนางเจียงเป็นอย่างไร ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเช่นนั้นยังคงดูงดงามเมื่อยืนข้างอวีวันหากกล่าวว่าทั้งสองเป็นพี่น้องกันไม่มีผู้ใดไม่เชื่อ ความรู้สึกว่าตนเหนือผู้อื่นที่ตู้จินฮวาสมมานับสิบปีบัดนี้ได้ถูกทลายจนแตกออกเป็นเสียงๆเมื่อมาอยู่ต่อหน้านางเจียง ย่างเข้ายามสายันทั้งครอบครัวต่างนั่งล้อมรอบโต๊ะเพื่อกินอาหารเย็น ความงามของนางเจียงและอวีวันทำให้ผู้คนต่างตกตะลึงแต่ทั้งสองแต่งตัวมอซอยิ่งกว่ากระไรเพราะฉะนั้นคนสกุลกัวต่างก็ไม่มีใครคิดว่าสกุลอวีจะพัฒนาเท่าไรนักเมื่อมาคิดดูแล้วสกุลอวียากจนถึงเพียงนี้อาหารแปดในสิบส่วนก็คงมีเพียงผักดงเท่านั้น แต่เมื่อพวกเขาเห็นอาหารจานเนื้อจานใหญ่บนโต๊ะพวกเขาก็ถึงกับทึ่งไป ขาหมูพะโล้เนื้อฉ่ำเนื้อแพะน้ำแดงตุ๋นจนเข้าเนื้อเนื้อรมควันนึ่งมันเลื่อมปลาต้มน้ำแดงและยังมีอาหารที่พวกเขาไม่รู้จักอีกหลายชนิด อึก ทุกคนต่างกลืนน้ำลาย ที่บ้านของน้องเขยยังไม่มีอาหารหลายหลากชนิดเช่นนี้เลย อาจจะซื้อหมูตายมาในราคาถูกก็เป็นได้ตู้จินฮวากระซิบกับกัวต้าโย่ กัวต้าโย่ไหนเลยจะสนว่าหมูตายหรือหมูเป็นหอมถึงเพียงนี้ได้กลิ่นแล้วถึงกับน้ำลายไหลจนตะเกียบในมือสั่น กัวต้าโย่ยังมิทันได้คีบอาหารกัวเซียนเฉียวก็รู้สึกว่าการใช้ตะเกียบนั้นลำบากยิ่งจึงเงื้อมือไปหยิบเนื้อแพะชิ้นที่เขาจับจ้องพอดิบพอดี กัวต้าโย่ถลึงตาใส่บุตรสาวครั้งหนึ่งแล้วใช้ตะเกียบคีบเนื้อแพะมันเยิ้มอีกชิ้นหนึ่ง ตู้จินฮวาเห็นสองพ่อลูกกิน นางเองก็ไม่ทนอีกต่อไป นางยืดแขนออกไปคีบเนื้อแพะและขาหมูนุ่มและมันที่สุดสองสามชิ้นใส่ชามจากนั้นก็ไม่ลืมที่จะบรรจงเลือกเนื้อส่วนท้องปลาชิ้นที่นุ่มที่สุดแล้วคีบให้กัวเซียนเฉียว ที่ผ่านมาคนในครอบครัวจะให้เจินเจินซึ่งยังคายก้างไม่เป็นกินเนื้อส่วนท้องเจินเจินตัวน้อยจึงคิดมาตลอดว่าท้องปลาเป็นของตน เมื่อเห็นว่าส่วนของตนไม่เหลือแล้วนางก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้แต่ก็ไม่ได้งอแงได้แต่นั่งรอท่านพ่อท่านแม่อย่างว่าง่าย เพียงแต่ว่าลุงใหญ่และป้าสะใภ้ใหญ่ยังไม่ทันได้มานั่งคนสกุลกัวทั้งสามก็สวาปามอาหารไปเรียบร้อยประหนึ่งเป็นผีที่อดอยากกลับมาเกิด เพิ่มเติมท้ายตอน เสวียวาเกาเป็นเครื่องประทินโฉมชนิดหนึ่งคล้ายกับโลชั่นทาผิวในปัจจุบัน ตอนที่เก้าสิบหกเกื้อหนุนกันและกัน กัวต้าโยไม่รู้จักชนิดใบชาได้แต่ไม่อาจไม่รู้รสชาติอาหารเขาอยู่มาครึ่งค่อนชีวิตเขายังไม่เคยกินเนื้อที่สดใหม่ถึงเพียงนี้มาก่อนหากเนื้อนี้เรียกว่าเนื้อหมูตายเช่นนั้นในใต้หล้าก็คงไม่มีภัตตาคารใดที่มิได้ใช้หมูตายแล้วกระมัง รสชาติดีเหลือเกิน กัวต้าโยกินจนลืมทุกสิ่งอย่างลืมแม้กระทั่งว่าครอบครัวที่แร้นแค้นอย่างสกุลอวีมีเงินมาซื้อเนื้อมากมายเพียงนี้ได้อย่างไร ตู้จินฮวาเองลืมตัวเช่นกันปากของนางกัดเนื้อมือข้างหนึ่งคว้าเนื้ออีกชิ้นตะเกียบก็ยังคีบเนื้ออาหารซึ่งจัดมาอย่างสวยงามถูกตะเกียบของนางเขี่ยไปเขี่ยมา เมล็ดข้าวจากปลายตะเกียบปะปนลงไปในอาหาร อวีทรงโมโหหน้าเขียว กว่าลุงใหญ่และป้าสะใภ้ใหญ่จะทำอาหารเสร็จและถือไข่ตุ๋นออกมาสภาพอาหารบนโต๊ะก็ดูย่ำแย่ไปเสียแล้ว ป้าสะใภ้ใหญ่เค้นกำปั้นสูดหายใจเข้าลึกๆไข่ตุ๋นข้าอยากกินเอาให้ข้าเร็วกัวเซียนเฉียวเห็นไข่ตุ๋นสีเหลืองนวลในมือป้าสะใภ้ใหญ่ ไข่ตุ๋นนี้ใส่หอยตลับทำให้ไม่เพียงมีกลิ่นหอมของไข่ยังมีกลิ่นหอมอาหารทะเลอีกด้วยทั้งยังใส่ต้นหอมซอยและน้ำมันงารสชาติดีอย่างหาคำพรรณนามิได้ เจินเจินน้อยมองไข่ตุ๋นด้วยความตื่นเต้น กัวเซียนเฉียวมิทันรอให้ป้าสะใภ้วางไข่ตุ๋นลงก็ยื่นมือไปแย่ง ทันใดนั้นเองเถี่ยตั้นน้อยก็ลุกขึ้นยืนคว้าไข่ตุ๋นแล้วตักไข่และหอยตลับเกือบทั้งหมดขึ้นมาช้อนใหญ่ใส่ชามของเจินเจิน เมื่อเจินเจินได้ไข่ตุ๋นมาก็ก้มหน้าก้มตากินอย่างเอร็ดอร่อย กัวเซียนเฉียวไม่พอใจกอดชามไข่ตุ๋นซึ่งถูกตักออกไปจนเกือบหมดแล้วถลึงตาใส่เถี่ยตั้นน้อยด้วยความขุ่นเคือง เถี่ยตั้นน้อยมิได้ใส่ใจนางเขาหยิบตะเกียบขึ้นมาเขี่ยก้างปลาให้เจินเจิน นอกจากกัวเซียนเยวที่ยังดูสำรวมแล้วคนสกุลกัวอีกสามคนที่เหลือต่างกินกันอย่างตะกละตะกลาม อาหารเย็นมื้อนี้คนสกุลอวีกินไปไม่มากอาหารทั้งหมดล้วนลงไปอยู่ในท้องของคนสกุลกัวทั้งสามคน หากลุงใหญ่มิได้บอกว่าที่บ้านยังมีเนื้ออีกมากพรุ่งนี้จะทำให้กินคนสกุลอวีก็เดาว่าพวกเขาคงจะกินจนท้องแตกคาโต๊ะเลยก็เป็นได้ สกุลกัวยากจนแต่ทะนงตนความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ไม่ได้ดีเท่าไรนัก โดยมากตู้จินฮวาจะนำเงินไปซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆไหนเลยจะมีเงินเหลือมาซื้อเนื้อซื้อปลาได้เล่า ทั้งสามกินจนท้องกลมป่องเดินมือยันกำแพงกลับห้องไป กัวเซียนเยเว่มีสีหน้ากระดักใจนางวางตะเกียบลงกล่าวเสียงค่อยว่าข้าก็อิ่มแล้วจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินกลับห้องไปอย่างสง่างามประหนึ่งคุณหนูจากเมืองใหญ่ คนสกุลอวีมองซากอาหารด้วยสีหน้าเหลืออด ป้าสะใภ้ใหญ่หลับตาลงข้าว่าพวกเจ้ายังกินไปไม่เท่าไรในครัวยัง กล่าวออกไปได้เพียงครึ่งเดียวก็มีเสียงของตู้จินฮวาดังออกมาจากห้องของสามีภรรยาสกุลกัวยังมีอาหารเหลืออยู่อีกหรือ เล็บของป้าสะใภ้ใหญ่แทบจะจิกลงไปในเนื้อแล้วแต่นางยังกล่าวอย่างเยือกเย็นว่าไม่มีเหลือแล้วในครัวไม่มีอาหารแล้วพรุ่งนี้จะทำใหม่ ตู้จินฮวาพึมพำด้วยความไม่พอใจ คนสกุลอวีมิได้กล่าวอะไรต่อได้แต่ก้มหน้ากินข้าวที่เหลือในชาม พี่สะใภ้ใหญ่ให้เจินเจินไปบ้านข้าก็ได้นางเจียงกล่าวกับป้าสะใภ้ใหญ่ ในบ้านมีผู้ที่ชอบแย่งอาหารอย่างกัวเซียนเฉียวเจินเจินกินไม่ทันสักทีมิใช่เพราะป้าสะใภ้ใหญ่ขี้เหนียวแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะกัวเซียนเฉียวกินเท่าไรก็ไม่อิ่มกินมากเกินไปกินแบบไม่แบ่งใคร ป้าสะใภ้ใหญ่พยักหน้าให้นางเจียงพาเถี่ยตั้นน้อยและเจินเจินกลับบ้านไป อวีวันอยู่ช่วยป้าสะใภ้ใหญ่เก็บกวาดห้องครัว ป้าสะใภ้ใหญ่ต้มน้ำร้อนหนึ่งหม้อใหญ่โดยมีอวีวันนั่งเติมไฟอยู่หน้าเตา ลุงใหญ่เดินถือไม้เท้ากระโผลกกระเพลกเข้ามา ป้าสะใภ้ใหญ่ไม่ยอมสนใจเขา เขาจึงเดินอ้อมไปยังอีกด้านหนึ่งแล้วใช้นิ้วจิ้มเอวของนางอวีวันบังเอิญไปเห็นเข้าเธอจึงรู้สึกว่าท่าทางน่าสงสารเช่นนี้ของลุงใหญ่ดูตลกดี ป้าสะใภ้ใหญ่ปัดมือออกด้วยความรำคาญ ยังโกรธอยู่หรือลุงใหญ่กล่าวเสียงเบา ป้าสะใภ้ใหญ่โยนผ้าขี้ริ้วไว้ข้างเตาไฟพร้อมกับหันหลังไปถลึงตาใส่เขาเป็นความผิดของท่านเหตุใดต้องชวนพวกเขามาให้พวกเขาไปอยู่ในเมืองก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ ชู่ชู่เบาเสียงหน่อยลุงใหญ่กระซิบพลางทำท่าทางให้เบาเสียงลงอย่างไรเสียก็เป็นน้องชายของเจ้าครอบครัวเขาตกที่นั่งลำบากข้าจะอยู่เฉยๆได้อย่างไรกันอีกอย่างบ้านของน้องเขยยังซ่อมไม่เสร็จเข้าไปอยู่ไม่ได้ไม่ใช่หรือ ป้าสะใภ้ใหญ่กล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ว่าท่านก็เป็นเสียอย่างนี้แล้วบ้านเราไม่พังหรืออย่างไรคานก็หักตอนนี้เสี่ยวเฟิงก็ยังต้องซ่อมอยู่เลยลั่วต้องเหลียงปัดภาระไปได้แต่ท่านก็ไปรับภาระนี้มาแทน ป้าสะใภ้ใหญ่โกรธขึ้นมาน่ากลัวขนาดนี้เชียวหรืออวีหวันพยายามคิดว่าไม่มีใครรับรู้การมีอยู่ของเธอฉันคืออากาศฉันคืออากาศฉันคืออากาศ สายตาของลุงใหญ่ก็เหลือบไปเห็นอวีหวันซึ่งแทบอยากจะหดตัวเข้าไปอยู่ในเตาไฟให้รู้แล้วรู้รอดเขากระแอมขยับเข้าไปใกล้ป้าสะใภ้แล้วใช้ระดับเสียงที่คิดว่าได้ยินกันแค่สองคนเจ้าผ่านความยากลำบากมากับข้าตั้งหลายปีไม่อาจสู้หน้าบ้านเดิมเจ้าได้ทุกวันนี้พวกเราไม่ได้ลำบากแล้วข้าก็ไม่อยากให้เจ้าถูกดูแคลนอีกเจ้ามีคนคอยสนับสนุนเจ้าสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆในบ้านสกุลอวีจะรับใครมาหรือจะส่งใครกลับจะให้อยู่นานเท่าไรให้เจ้าเป็นคนตัดสินใจ ลุงใหญ่ไม่เคยเรียนหนังสือชีวิตนี้ไม่เคยพบกับความสุขสบายแต่เมื่อได้อยู่อย่างสุขสบายขึ้นมาจิตใจก็คิดถึงคนอื่นเสมอ ป้าสะใภ้ใหญ่หันหน้ามาขอบตาแดงก่ำอวีวันทำไมต้องมานั่งดูฉากในละครรักตรงนี้ด้วยนะ นี่น่าจะเรียกว่าการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันสินะ ดีจัง ในโลกเดิมของเธอยังหาไม่พบไม่รู้ว่าในโลกนี้จะโชคดีพอที่จะได้พบกับคนที่รู้จักและเชื่อมั่นในกันและกันเช่นนี้หรือไม่ หลังจากที่อวีวันเก็บเตาไปเสร็จเรียบร้อยก็ลุกขึ้นจะกลับบ้านอวีเฟิงจะไปส่งเธอแต่กลับถูกกัวต้าโย่เรียกเอาไว้เสียก่อน รอข้าก่อนเดี๋ยวข้าไปส่งอวีเฟิงรีบมาบอกอวีวันส่ายหัวพร้อมรอยยิ้มหมู่บ้านเล็กแค่นี้ต้องไปส่งด้วยหรืออวีวันเปิดประตูบ้าน เมื่ออวีทรงซึ่งถูกป้าสะใภ้ใหญ่บังคับให้นอนรักษาแผลอยู่นั้นได้ยินเสียงกลอนประตูเขาก็ลืมตาขึ้นเลิกผ้าห่มแล้วลงมาจากเตียง แม้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดอากาศถึงพลันหนาวขึ้นมาเกล็ดหิมะเล็กๆปลิวว่อนไปในอากาศ อวีวันกระชับเสื้อคลุมผ้าฝ้ายเดินออกมาจากบ้านเดิมสกุลอวีทันทีที่ก้าวข้ามธรณีประตูก็เหลือบไปเห็นเงาของคนผู้หนึ่งซึ่งทอประกายดุจแสงจันทร์ อวีวันจ้องมองคนผู้นั้นคุณชายเยี่ยน เธอเดินไปด้านหน้าอีกสามสี่ก้าวเพื่อให้แน่ใจว่ามิได้จำคนผิดเธออดประหลาดใจไม่ได้ทำไมท่านมาอยู่ที่นี่มาอยู่ตรงนี้นานหรือยัง มือข้างหนึ่งของเยี่ยนจิ่วเฉาถือไม้เท้ามืออีกข้างหนึ่งถือผ้าคลุมเอาไว้เมื่อได้ยินคำพูดของอวีวันเขาก็ส่งเสียงหึดแล้วสะบัดผ้าคลุมไปที่อวีวันอย่างเย็นชาท่าทางรังเกียจเช่นนี้ของเขาดูราวกับว่าเขากำลังเขวี้ยงสิ่งที่ตนไม่ชอบทิ้งไปแต่กลับเขวี้ยงได้แม่นยำยิ่งนักผ้าคลุมไปคลุมตัวอวีวันพอดิบพอดี ทันใดนั้นอวีวันพลันรู้สึกว่าร่างกายอบอุ่นขึ้นมา บนผ้าคลุมยังหลงเหลือความอบอุ่นจากร่างกายของเขาอยู่ทั้งยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆและกลิ่นของยาเจือปน ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเพียงร่างกายที่อบอุ่นเสียแล้วสิ ท่านอวีวันมองไปรอบๆแล้วเอ่ยขึ้นอย่างไม่แน่ใจมารอข้าหรือ เยี่ยนจิ่วเฉากล่าวอย่างไม่สบอารมณ์นักข้าต้องเปลี่ยนยาเจ้าไม่รู้หรือ นั่นไม่ได้บอกว่าจะให้ลุงว่านทำหรอกหรืออวีวันกล่าว เขาเป็นหมอหรืออย่างไรน้ำเสียงของเยี่ยนจิ่วเฉาเย็นเยียบยิ่งกว่าเดิม หากเป็นเมื่อก่อนอวีวันคงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟที่เขาพูดกับเธอเช่นนี้ แต่ว่าวันนี้อวีวันเพียงแต่ยิ้มมุมปากน้อยๆรอข้ามานานแล้วหรือ ไม่ใช่สักหน่อยฮัตชิว การจามของเขาทรยศเขาเสียแล้ว สายตาของอวีวันมองไปยังมือของเขาซึ่งอยู่ในความหนาวเหน็บเป็นเวลานานจนแข็งทื่อและพื้นซึ่งมีร่องรอยของการเดินเหยียบไปมา เธอจึงยกมือขึ้นจับผ้าคลุม เยี่ยนจิ่วเฉาคิดว่าเธอจะคืนผ้าคลุมให้เขาจึงแค่นเสียงหึกโยนไม้เท้าแล้วเดินกระผลกระเพลกไป ไหนเลยจะรู้ว่าอวีวันเพียงแต่จะผูกสายผ้าคลุมให้แน่นเธอเดินตามเขาไปค่อยๆจูงมือเขาเบาๆสามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก